ก่อนการรับชมเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
หลังจากที่พระชัยได้ทำการขออโหสิกรรมแล้ว ถาดดอกไม้ธูปเทียนอาหารคาวหวาน ได้พลิกคว่ำต่อหน้าต่อตา ของใครหลายๆคน นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ การขอขมากรรมนั้น ไม่ได้รับการอโหสิกรรมแต่อย่างใด นี่คือตอนที่3 อโหสิกรรม เผาผี เรื่องราวนี้จะบอกถึงเหตุผลทั้งหมด ของคำว่า กรรมผูกพัน เรื่องนี้ขอย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เป็นเรื่องราวที่รับฟังมาจากคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านหลายๆคนและนำมาปฏิปต่อให้เป็นเรื่องราวที่สมบูรณ์ อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน เสียงสวดชักธาตุหลังจากบรรจุกระดูกเข้าเจดีย์ของพระมิ่ง พระผีที่ตามหลอกหลอนพระชัยตลอดระยะเวลาเกือบเดือนที่ผ่านมา วันนี้ทุกอย่างได้คลี่คลาย และร่างสังขารของพระมิ่ง ได้ทำการเผา พร้อมบรรจุลงเจดีย์สถานปฏิบัติธรรมเป็นที่เรียบร้อย แท่นปูนที่เคยบรรจุร่างของพระมิ่ง ได้ถูกทุบทำลาย เพื่อสร้างสวนป่าไว้สำหรับพระที่ต้องฝึกอุปธิวิเวก เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันเริ่มต้นด้วยคำว่าแค้น อิจฉา โกรธ และจบที่คำว่ากรรม พระสองรูปออกธุดงค์โดยไม่ได้มีจุดหมายว่าจะไปที่ใดแห่งหนตำบลไหน เพียงแต่อยากหาที่สงบที่สงัด ในการปฏิบัติภาวนา ธุดงค์ ไม่มีจุดหมายใด จุดหมายเดียวคือเข้าสู่ธรรม ในทางพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกเหตุเริ่มจากกรรม พระสองรูปไม่เคยพบกันไม่เคยรู้จักกันกับถูกชะตากันจนร่วมธุดงค์ไปด้วยกัน สนทนาธรรมและปฏิบัติธรรมด้วยกัน กระทั่งมาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ และได้พบเจอกับสถานปฏิบัติธรรมที่ห่างไกลผู้คน ห่างไกลจากความวุ่นวาย มีเพียงพระสงฆ์ชรารูปหนึ่งวิเวกอยู่กลางป่า มีเพียงกุฏิที่สร้างอย่างหยาบๆและศาลาเล็กๆอยู่หลังหนึ่งเท่านั้น ทั้งสองรูปตั้งใจแน่วแน่ที่จะหยุดการธุดงค์ลงตรงนี้ เพื่อวิเวก แสวงธรรมในที่ห่างไกล รูปหนึ่งเทศนาเก่งแปลพระธรรมจนเป็นที่ลือของชาวบ้านไปทั่ว อีกรูปหนึ่งก็เป็นพระนักพัฒนาเก่งการแพทย์ตำรับตำราการปรุงยารักษาอาการไข้พิษทั้งหลาย บวกกับการสวดพระมนต์ที่เสนาะหูไพเราะ ทำให้ชาวบ้านยิ่งเลื่องลือ ชื่อเสียงของพระทั้งสองไม่มีใครที่ไม่รู้จักในละแวกนั้น สถานปฏิบัติธรรมจากเดิมที่เคยเงียบเชียบ บัดนี้มีคนเข้าออก ให้วุ่นวายไปเสียหมด เหตุที่เป็นแบบนี้เพราะเมื่อแรกเริ่มนั้นมันเป็นกรรมจริงๆ พระมิ่งเป็นพระหนุ่มที่หน้าตาคมคาย เรียกว่าหากเป็นฆราวาสก็เป็นหนุ่มหล่อเลยทีเดียว ข่าวเรื่องพระมาอยู่ใหม่สองรูปนั้นแพร่ไปไวมากในหมู่บ้าน เพราะเป็นหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่มาก แขกไปใครมาจึงง่ายต่อการสื่อสารกัน ยิ่งพอรู้ว่าเป็นพระธุดงค์มาด้วยแล้ว ยิ่งทำให้ชาวบ้านศรัทธามากขึ้นไปอีก ทำให้ชาวบ้านเข้าหาวัดกันมากขึ้น ใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็พากันมาที่วัด บ้านไหนผีเข้าผีออกก็มาวัด ครั้นชาวบ้านมาด้วยศรัทธาจะขัดศรัทธาก็ไม่ได้ พานจะทำให้ผิดวินัยเสียอีก ครั้นจะทำตามชาวบ้านขอก็ผิดวินัยอีก พระมิ่งจึงปรึกษากับหลวงตาและพระสหายที่อยู่ด้วยกัน พระยอดว่าจะทำอย่างไรต่อไป สรุปได้ใจความว่าจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ผิดอยู่ดี
นั้นสรุปเอาอย่างนี้ ให้พระมิ่งปรุงต้มยาไว้ฉันสำหรับอาจารย์เถิด ส่วนชาวบ้านจะขอนำไปกินไปใช้ก็ให้เป็นทานไป ส่วนพระยอดก็คอยเทศนาสั่งสอนให้ชาวบ้านไม่ยึดติดไม่หลงงมงายในเรื่องทางโลก และทางธรรม
พระชรากล่าวอย่างเรียบง่าย พระทั้งสองรูปพอได้ยินดังนั้นก็เกิดความปิติ พระชราตรงหน้านั้นไม่ธรรมดาทีเดียว วินิจฉัยปัญหาได้อย่างถี่ถ้วน และแก้ปัญหาได้อย่างไม่มีที่ติ ไม่ผิดข้อวัด ไม่ผิดธรรมวินัย ด้วยการนี้ทำให้พระทั้งสองรูปนั้นทำตามคำขอของชาวบ้านได้อย่างสบายใจ ใครป่วยมาได้กินยาหม้อของวัดก็หายเป็นปลิดทิ้ง ใครถูกผีเข้าได้ฟังแหล่ธรรมก็หายหมด โดยที่พระทั้งสองรูปไม่ได้ทำการไล่ผี หรือทำตำรับยาปรุงให้แก่ชาวบ้านแต่อย่างใด ไม่เคยมีการอวดอุตริใดๆทั้งสิ้น ผีที่เข้าบางครั้งก็เป็นเพียงแต่คนป่วย บางคนก็เป็นเพียงแต่อาการหวาดวิตก พอได้ยินเสียงพระแหล่พระสวดสบายใจก็หาย แต่ก็มีบางคนที่เรียกได้ว่าเป็นผีเข้าจริงๆ ยิ่งใช้เมตตาผีที่เข้าก็ยิ่งยอมสยบ ผีร้ายที่ว่าเฮี้ยน เจอเทศนาเข้าไป ก็ปลงได้วางใจได้ก็ไปเกิด ผิดกับพิธีของเดรัจฉานวิชา หรือหมอผีทั่วไป ที่ใช้การบังคับหักหาน ขู่เข็น และลงมือทำร้าย เรื่องราวของพระทั้งสองรูปได้ยินถึงหูของครูเฟื่อง โดยว่าตัวก็เป็นคนมีวิชาอาคม เรื่องแบบนี้มันเหมือนถูกเหยียบหน้า หยามกันมาสักขนาดนี้จะให้เฉยอยู่ได้อย่างไร หลังจากเรื่องถึงครูเฟื่อง หมู่บ้านเล็กๆที่เคยสงบสุข วันดีคืนดีก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น บางคืนก็ได้ยินเสียงคนโห่ร้อง อึกทึกคึกโครม บางคืนก็ได้ยินเสียงร้องหวีดหวิว และบางคืนก็มีฝูงนกเต็มไปหมด บินวนอยู่เหนือหมู่บ้าน หลังจากนั้นก็เริ่มมีคนเจ็บป่วยด้วยพิษไข้ และมีอาการผีเข้าอยู่แน่นวัด จนพระทั้งสองแทบจะรักษาไม่ทัน หามคนหนึ่งออก อีกคนหามเข้ามาเติม บ้างก็พิษไข้ บ้างก็อาการถูกผีเข้า บ้างก็อาการผีหลอก เรื่องราวนี้แพร่ออกไปหลายหมู่บ้าน ต่างก็มีชาวบ้านมาคอยช่วยเหลือผู้คนที่วัดแน่นขนาด หนึ่งในนั้นมีสาวสวยคนหนึ่งที่ขันอาสามาคอยช่วยเหลือผู้คนที่วัด แก้ว หญิงสาวสวยประจำหมู่บ้านข้างๆ ตั้งแต่แก้วเข้ามา ก็ทำให้ผู้ชายมากหน้าหลายตาที่ไม่ค่อยจะชอบเข้าวัดเข้าวา ก็หันมาเข้าวัดจนแทบจะเบียดเสียดกับคนป่วยเลยทีเดียว ต่างฝ่ายต่างช่วยกันอย่างแข็งขัน พระโยม ช่วยกันผลัดกันจนแทบไม่ได้พัก ยาต้มหม้อต้ม ต้มจนหม้อแตกไปหลายใบ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี เพราะความสามัคคีของทุกคน เมื่อคนป่วยเริ่มซา ผู้คนก็แยกย้ายกันไปทำงาน จนกระทั่งเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติ แก้วยังคงมาที่วัดเหมือนเดิม คอยช่วยงานวัดเป็นแม่งานอาสา ตักบาตรอาหารพระ ถวายอาหารทุกวันไม่เคยขาด จนชาวบ้านต่างลือนินทากันหนาหูว่า แม่แก้วได้เสียเป็นเมียพระมิ่ง
ปากคนก็พูดกันไปเรื่อย จะยุคไหนๆก็ไม่เคยเปลี่ยน ทำดีมันยาก ทำชั่วมันง่าย
หลวงตาพระชรากล่าวสั่งสอนญาติโยม บางคนได้ยินก็สะดุ้ง บางคนนั่งก้มหน้ามองพื้นกันไปเลย แต่ความจริงแล้ว เรื่องบางเรื่องถ้าไม่มีมูล มันก็ไม่มีคนลือ นางแก้วหลงรักพระมิ่ง แก้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พระมิ่งหันมอง พยายามให้พระมิ่งสนอกสนใจ แต่ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่จะได้รับการเหลียวแลหรือสนใจ พระมิ่งใฝ่เพียงพระธรรมอย่างเด็ดเดี่ยว ถึงกับขนาดไล่นางแก้วออกจากวัด ก็หลายครั้ง โยม พระขอบใจในความปรารถนาดีของโยม แต่ชาตินี้มันคงจะเป็นไปไม่ได้ พระขอมุ่งสู่พระธรรมอันเป็นที่พึ่งของชีวิต พระมิ่งกล่าวต่อนางแก้ว ซึ่งขนาดนั้นพระยอดและหลวงตาก็อยู่ด้วย ด้วยความอับอายที่นางแก้วถูกปฏิเสธ ความแค้นมันสุมอกแทบแตก จิตใจถลำลึกสู่ทางมืด นางแก้วเดินทางไปพบครูเฟื่อง และขอให้ครูเฟื่องช่วยทำยาเสน่ห์ให้หน่อย ครูเฟื่องยื่นขวดอะไรเล็กๆให้นางแก้ว พร้อมบอกวิธีการใช้ ความอยากได้เอาชนะความดี และความแค้นของนางแก้ว กำลังทำให้กรรมทั้งหมดเกิดขึ้น เล่ามาถึงตรงนี้ ชัยก็ก้มหน้าลง ในตาเต็มไปด้วยน้ำตา เช้ารุ่งขึ้น พระมิ่งออกบิณฑบาตนางแก้วมารอใส่บาตรเหมือนปกติทุกวัน แต่วันนี้ นางแก้วเอาบางสิ่งบางอย่างทาที่มือ ขณะใส่บาตร ก็เอามือลูบแตะไปบนบาตรโดยแกล้งทำว่าไม่ได้ตั้งใจ สายตาก็ชำเลืองมองพระมิ่ง หลังจากวันนั้น พระมิ่งก็เริ่มมีอาการผิดปกติ ออกบิณฑบาตสาย ไม่ส่งน้ำจนเนื้อตัวมีกลิ่น บางทีก็พูดอยู่รูปเดียว บางครั้งก็ยืนลำทำท่าทางแปลกๆ และแปลกที่สุดคือ เที่ยวเดินหาของในวัดและสัตว์เอามาทำกินเป็นอาหาร ร้ายแรงที่สุดก็คือเนื้องู เรื่องรู้ไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ลูกเล็กเด็กแดงต่างก็กลัว ชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่พระมิ่งออกจากหมู่บ้าน โดยตัวตั้งตัวตีก็คือครูเฟื่อง
ออกไป ผีบ้าออกไป พระผีบ้าออกไป จับมันสึก เอามันออกจากวัด ผีบ้าแบบนี้มีแต่ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเปล่าๆมันจะอยู่ทำให้หมู่บ้านชิบหายคนชิบหายออกไปจับมันสึกเสีย
เสียงครูเฟื่องตะโกนนำชาวบ้านขับไล่พระมิ่ง ชาวบ้านต่างโห่ร้อง บางคนถือมีดถือจอบถือไม้ ทำทีขับไล่ไม่พอซ้ำทำท่าทำร้ายพระด้วย เหตุการณ์เป็นอย่างนี้อยู่หลายวันจนสุดท้ายพระมิ่งทนไม่ไหว เป็นเหตุให้พระมิ่งผูกคอตายจากเหตุการณ์นี้ เป็นเรื่องที่แปลก นับจากวันที่พระมิ่งมรณภาพ ทำอย่างไรก็เผาร่างไม่ได้ หมดน้ำมันเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไหม้ จนสุดท้ายต้องทำพิธีการฝัง และจากวันนั้นเป็นต้นมา พระที่ไหนมาบวชผิดวินัยผิดข้อวัดหรือไม่ตั้งใจบวชจริงจัง อยู่ไม่เคยพ้น7 วัน ก็ต้องสึก จะบวชเข้ามาอยู่วัดแต่พอจะได้บวชก็ต้องเพ่นหนีออกจากวัดอยู่ไม่ได้ เรียกว่าเฮี้ยนมาก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ความลับไม่มีในโลก หลอกใครก็หลอกได้แต่หลอกตัวเองหลอกไม่ได้ สุดท้าย นางแก้วก็หนีออกจากหมู่บ้านไป และ ข่าวลือเรื่องน้ำมันเสน่ห์ ก็ลือออกมาจนได้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงครูเฟื่องดังขึ้นไปอีก ทำให้ทุกคนเกรงกลัวครูเฟื่องมากยิ่งขึ้นแต่เรื่องนี้ กลับไม่ได้ทำให้ชื่อเสียงของครูเฟื่องเสื่อมเสีย เหตุเพราะว่า นางแก้ว มาขอทำ แต่มันไม่ได้บอกว่า จะเอาไปทำใส่ใคร เรื่องนี้นานวันก็เริ่มไม่มีคนพูดถึง ผ่านไปชั่วอายุคนจนมาถึงยุคของพระชัย เรื่องราวที่ชัยกำลังจะเล่าต่อไปนี้ ขอให้เป็นวิทยาทานแก่สัตว์โลกทุกชีวิต ชัยได้เล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดจากหลายๆท่าน ผู้เฒ่าผู้แก่ท่านเจ้าอาวาสหรือพระยอดในตอนนั้น พระชัยนั่งปะติดปะต่อเรื่องทั้งหมดแล้วพยายามหาว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องชดใช้ สุดท้ายพระชัยก็ต้องเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อมาหาคำตอบเรื่องนี้ พระชัยกลับมายืนที่หน้าบ้านตัวเอง พ่อแม่พี่น้องต่างดีใจที่ได้เจอพระชัย เพราะไม่ได้ใส่บาตรหรือไปหาด้วยเลย สาเหตุเพราะอะไร ฟังกันต่อแล้วกันนะครับ พระชัยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของครอบครัวเป็นอะไรอย่างไรบ้าง ถามไถ่กันไปสักพัก พระชัยก็เข้าเรื่อง โยมแม่ พระมีเรื่องจะถาม ขอให้โยมแม่บอกพระ อย่าปิดบังเลย พระชัยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ที่บ้านฟัง คนฟังถึงกับทำหน้าถอดสี ก่อนที่พ่อและแม่จะพูดว่า ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเหยียบที่หมู่บ้านนี้อีก อย่าไปบวชที่นี่ตั้งแต่แรก พระก็ไม่เชื่อ ทุกคนนิ่งเงียบไป ก่อนที่สุดท้ายแล้ว แม่ของพระชัยก็เล่าให้พระชัยฟังทั้งหมด และเรื่องนี้นำไปสู่การเผาศพพระมิ่ง พ่อเฟื่องได้บอกกับแม่ไว้ก่อนที่พ่อเฟื่องจะเสีย ให้แม่ออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก เอาเงินเก็บของพ่อไป ที่ดินให้ขาย แต่จนถึงตอนนี้ก็ไม่มีใครซื้อ พ่อทำกรรมไว้หนักหนามาก พ่อเฟื่องเล่าความผิดบาปของตัวเองให้แม่ฟังทั้งหมด ได้ยินดังนั้นพระชัยจึงถามว่า โยมแม่เล่ามาเถอะ กรรมนั้นมันคืออะไร ตอนนี้มีเพียงแต่ความเงียบ ก่อนที่แม่ของพระชัยจะพูดทำลายความเงียบนั้น พ่อเฟื่องเล่าให้แม่ฟังว่า
จริงๆพ่อนี่แหละที่เลวระยำที่สุด ไอ้ขวดที่พ่อให้นางแก้วไป มันไม่ใช่ยาเสน่ห์แต่มันเป็นมหามนต์อุบาท ใช้ทำให้คนบ้าจิตวิปลาสพ่อทำเพราะพ่อแค้น อีแก้วมันเข้ามาขอของพอดี พ่อเลยใช้มันทำของพ่อแค้น เพราะอีแก้วมันไม่รักพ่อ พ่อทำดีกับมันทุกอย่างมันก็ยังไม่สนใจ พระมิ่งเข้ามาพอดี พ่อไม่ชอบพระมิ่งอยู่แล้วได้ทีความแค้นที่สุมในใจมันก็ปะทุ ครั้งนี้พระมิ่งไม่รอด และพระมิ่งไม่ได้ผูกคอตาย พ่อเองที่เป็นคนทำให้พระมิ่งตาย
ถึงตรงนี้ชัยเล่าว่า แม่ของเขาร้องไห้ฟูมฟายอย่างกับคนบ้า ตัวของชัยเองตอนนั้นก็น้ำตาไหล ไม่คิดว่าคนในครอบครัวของตัวเองจะเลวทรามได้ขนาดนี้ แม่ของพระชัยเล่าต่อไปว่า พ่อหลอกให้พระมิ่งที่เสียสติไม่ดีนั้น ขึ้นไปผูกคอด้วยเชือกที่พ่อเป็นคนผูกไว้ที่คือเส้นนั้น พอพ่อเล่าจบ ถึงตรงนี้มันเหมือนคนที่หมดพันธนาการ ล้มเจ็บป่วยทรมานกับโรคมาหลายปี วันนั้นเมื่อเล่าจบ แกก็สิ้นใจตายคามือของแม่ ตายทั้งๆที่ตาก็ไม่หลับเสียด้วย หลังเผาศพของพ่อเฟื่อง แม่ก็ออกมาจากหมู่บ้านนั้น และไม่เคยกลับไปอีกเลย หนีมาไกลแสนไกล แต่หนีอย่างไรก็หนีกรรมไม่พ้น แม่หยุดพูดแล้วหันไปทางพ่อพร้อมบอกพระชัย พ่อของพระ เป็นลูกชายของแม่แก้ว และยาย ที่พระได้พบเจอในบ้านหลังนั้น ก็คือ แม่แก้ว ย่าแท้ๆของลูก ถึงตรงนี้ชัยเล่าไปน้ำตาไหล ไม่หยุด สะอึกสะอื้น เลือดในตัวของกู คือเลือดชั่วของคนทั้งสองที่ฆ่าพระมิ่ง ชัยเล่าทางน้ำตา พระชัยกลับมาที่วัดพร้อมครอบครัว เจ้าอาวาสนั่งสวดมนต์อยู่ที่ศาลาเหมือนเดิมทุกวัน
สิ้นกรรม
เจ้าอาวาสพูดแล้วยิ้มอ่อนๆให้ทุกๆคน ความลับที่ถูกปกปิดมานานแสนนานเกือบชั่วอายุคน กลับมาสิ้นสุดลงที่เดิม กุฏิหลังเดิม และหลุมศพเดิม
กรรม มันเริ่มต้นที่ไหน มันก็กลับมาสิ้นสุดตรงนั้น
ท่านเจ้าอาวาสกล่าว ตอนนี้พระชัยและครอบครัว นั่งคุกเข่าอยู่หน้าหลุมศพ พูดถึงความผิดทั้งหมดที่ครอบครัวตัวเองได้ทำต่อหน้าผู้เฒ่าผู้แก่ และคนในหมู่บ้าน ที่มีกรรมร่วมกันในตอนนั้น ชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่หลายๆคนร้องไห้ เพราะเข้าใจทุกอย่างผิด เพราะเชื่อข่าวลือ เรื่องโกหก จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการฆาตกรรมพระมิ่ง
ขอให้ทุกคนอโหสิกรรมต่อกัน สิ้นสุดสัญญาแห่งความพยาบาท ทุกสิ่งทุกอย่างนับแต่นี้
เจ้าอาวาสกล่าว ทุกคนก้มกราบลงพื้นพร้อมพูดพร้อมๆกัน สาธุ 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 ท่านเจ้าอาวาสนำร่างสังขารของพระมิ่งออกมาจากหลุมศพ ร่างนั้นชัยเล่าว่า เหมือนมัมมี่แห้งกรัง มือและเท้าที่มัดตาสังไว้ ด้ายสายสิญจน์ที่ผูกเอาไว้นั้นหลุดขาด ดอกไม้ก็แห้งคามือ แต่ที่ทุกๆคนเห็นคือ สายสิญจน์ไม่น่าจะหลุดอย่างธรรมชาติ มือทั้งสองข้างที่กางอ้าออกจากกันนั้น มันมากกว่าปกติที่มือข้างขวาเหมือนกำ ขยี้ดอกบัวไว้ เท้ามีเศษดอกไม้ธูปเทียนที่หักอยู่ปลายเท้า ทุกคนในเหตุการณ์ยกมือขึ้นแล้วกราบขออโหสิกรรมยกใหญ่ ทุกคนจัดแจงนำร่างท่านห่อใส่โลงอย่างดี ทำพิธีอย่างดีเหมือนว่านี่คือการทำเพื่อลบล้างความรู้สึกผิดทั้งหมดในใจ ร่างค่อยๆเผาไหม้บนกองฟอน ร่างกำลังไหม้พระกำลังสวด จู่ๆชาวบ้านวิ่งแตกคือไปอยู่ข้างหลังเจ้าอาวาส ร่างที่กำลังเผานั้นเด้งขึ้นมานั่งพนมมือ อาจจะเป็นเพราะเส้นเอ็นโดนความร้อน แล้วยึดจึงได้เด้งขึ้นมา ส่วนมือที่พนมนั้น เป็นที่น่าแปลกใจของทุกๆคนจริงๆแล้วร่างก็ค่อยๆไหม้จนไม่เหลืออะไรเหลือเพียงขี้เถ้าที่กองอยู่ตรงนั้น เมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมทุกคนต่างแยกย้ายเรื่องราวนี้ไม่มีใครพูดถึง ไม่มีใครรับรู้เหมือนทุกคนอยากให้เรื่องนี้มันตายไปพร้อมกับคนเฒ่าคนแก่ และทุกๆคน ที่เคยร่วมกรรมกัน หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง พระชัยตัดสินใจบวชต่ออีกหลายพรรษา บวชเพื่อชดใช้กรรมที่ครอบครัวตนเองได้กระทำ บวชต่อเพื่อขัดเกลาใจตนเอง ความรู้สึกผิดที่ครอบครัวตนเองทำ และบวชเพราะ เจ้าของเสียงเสียงหนึ่งที่ลอยมากับลมตอนที่เผาพระมิ่ง
ธุดงค์
เรื่องราวของพระมิ่งได้จบลงตรงนี้ แต่เรื่องราวของพระชัยกับการธุดงค์เพิ่งเริ่มต้นขึ้น พระชัยและพระอาจารย์ของพระชัยกำลังเดินทางไปสู่เส้นทางของการ อโหสิกรรม อะไรคือสิ่งที่ต้องไปธุดงค์ อะไรคือสิ่งที่นำไปสู่การอโหสิกรรม เรื่องราวอะไรบ้างที่รอคอยพระชัยในการธุดงค์ครั้งนี้ เจ้าของเสียงที่พูดว่าธุดงค์นั้นคือใคร ไว้มีโอกาสรวบรวมเรียบเรียงทุกอย่างเรียบร้อย ผมจะนำเรื่องราวของพระชัยและการธุดงค์ครั้งนี้มาเล่าให้ได้ฟังกันอีกนะครับ อโหสิกรรม เคยคิดไหมว่ากรรมที่เราทำขออโหสิกรรม แล้วเขาให้การอโหสิกรรมต่อเราไหม ขอให้เรื่องราวทั้งหมดของพระชัยนี้ สอนคนเป็นถึงโลกหน้า เรื่องเวรกรรม ผิดชอบชั่วดี ไม่มีมนุษย์คนไหนหนีพ้นกรรม คนเหล่านี้ย่อมมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เมื่อยังมีชีวิตอยู่ กรรมนั้นจักเป็นทายาท ให้เราได้รับผลของกรรมนั้นสืบต่อไป
ดูจบแล้วถ้าชอบกดถูกใจให้ด้วยนะครับ